ทักทายยามเช้าจ้า มื้อนี้ก็อากาศหนาวคักเลยจ้ะ หนาวจนมือแข็งเลย ลมก็แรงแรงจ้ะ ยิ่งเย็นอยู่แล้ว ยิ่งหนาวเข้าไปอีก พากันเป็นหวัดเป็นไอเป็นน้ำมูกเบิดเป็นไข้เบิดจ้ะ มื้อนี้เห็นดอกแคหลายเลยจ้ะ มื้อนี้แจนสิมาเฮ็ดเมนูแก้หวัดจ้ะ มื้อนี้สิแกงส้มดอกแคใส่ปลากรอบจ้ะ อากาศหนาวๆจั่งซี้ซดอุ่นๆ คือสิมีแรง คือสิแก้หนาวได้จักหน่อย พากันเป็นหวัดเป็นไข้เบิดจ้ะ อากาศมันหนาวแล้วก็มันลมจ้ะ ที่สำคัญคือมันลมแรงนะจ้ะ ดอกแคก็อยู่ข้างบ้านจ้า ดอกแคก็หลายหลาย เก็บได้หลายแล้วแจนก็สิมาเบิ่งปลาที่ทอดไว้จ้า ไอ้มื้อนี้แจนใส่ปลานิลจ้า พอดีได้ปลานิลมาแจนไปซื้อปลานิลมาแล้วจ้ะ ยามมื้อเช้าอีพ่อก็ไปยามหนู อีแม่ถือหนูมาให้จ้า อีพ่อได้หนูเนาะ เราไปใส่บ่วงหนู ได้หนูพุกตัวบักใหญ่เลยจ้ะ แจนก็สิทอดปลาให้มันกรอบเหลืองจ้ะ จักหนาวคักบ่หนาวคัก แมวก็บ่ห่างเตาไฟเลยจ้ะ คนก็บ่ห่างเตาไฟ แมวก็บ่ห่างเตาไฟเลย หนูได้มาแจนก็สิคั่วใส่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะ ยามนั้นแจนก็สิเอามาเฮ็ดกิน แจนก็สิใส่ตะไคร้ใส่บักขามเปียกจ้ะ แจนสิบ่ตำเนื้อปลาใส่แล้วจ้ะ สิใส่แต่ปลาที่เราทอดเลยจ้ะ นี่แจนสิแกงใส่ดอกผักกาดดอกนำจ้ะ ดอกแคก็หลาย แจนก็บ่ใส่หมดเนาะจ้ะ มันหลาย แจนก็สิปรุงเครื่องเลยจ้ะ ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่รสดี ใส่ผงชูรสเนาะจ้ะ แค่นี้ละจ้ะ แจนใส่เฮ็ดง่าย ปรุงเรียบร้อยต้มผักให้มันสุกเลยจ้ะ จากนั้นแจนซิมรสชาติพอดีแล้วจั่งเอาปลาใส่เนาะจ้ะ พริกแกงที่ใส่จะเป็นพริกแกงแกงส้มจ้ะ แจนจะมาตำหัวหอมแดงเพิ่มใส่อีกเนาะจ้ะ มันจะเพิ่มความหอมไปอีกจ้ะพี่น้อง ผักสุกแล้วปรุงรสเรียบร้อย แจนก็สิใส่เนื้อปลาลงไปเลยจ้ะ ปลาที่เราทอดกรอบเนาะจ้ะ เมนูแกงส้มนี่แจนสิมักทอดปลาให้กรอบก่อนจ้ะ เพราะว่าถ้าเราบ่ทอดปลาก่อนเนื้อปลามันจะลุ่ยแล้วก้างปลามันจะ มันจะร่วงลงไปเนาะจ้ะ เวลาเราซดน้ำเวลานั้นก้างมันก็จะติดคอ อันนี้เป็นความ ความมักส่วนตัวของแจนเองจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า มากินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้อากาศก็หนาวแรง อันนี้จะเป็นคั่วไก่เหนียวจ้ะ พอดีพี่ชายเลาเอาไก่เหนียวมาให้ก็เลยคั่วไว้หลายมื้อแล้ว มันเหลือส่ำนี้เนาะจ้ะ มากินข้าวนำอีแม่จ้านี่ อีแม่เลาก็อายุหลายแล้วจ้า หกสิบกว่าแล้วจ้ะ เกือบจะเจ็ดสิบแล้ว เลาก็แข้วบ่ดีเนาะ สิให้กิน <laughs> เนื้อกินหยังเลาก็ยำบ่ค่อยได้ มื้อนี้กินข้าวตากแดดจ้ะ อีแม่ว่าบ่กินในบ้านดอกมันหนาวแรงมันลมจ้ะ เลาก็เลยบอกว่าไปกินตากแดดพะนะ มาจ้าพี่น้องมาซดแกงส้มนำกันจ้า ขนาดปูสาดกินตากแดดก็ยังหนาวเลยจ้ะนี่ หนาวเย็นคัก เพิ่นได้ซดน้ำร้อนร้อนก็ถูกใจคักละจ้าอีแม่ ถูกใจอีแม่คักเลยได้ซดน้ำร้อนร้อน ผู้เฒ่านี่เพิ่นสิมัก ซดน้ำร้อนๆเนาะจ้ะแล้วก็แจ่วลวกผักไปจั่งซั้นเนาะจ้ะเพิ่นกินจั่งซั้นเพิ่นมักจั่งซั้นเนาะจ้ะคลิปนี้แจนก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า